สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดปัตตานี วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันที่นี่นะฮะ ลานสเก็ตของที่นี่ตั้งอยู่ใจกลางชุมชนและเป็นลานสเก็ตที่ถูกพลิกฟื้นจากโรงงานร้างที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว
ดีมันทำให้เด็กมันมีกิจกรรมให้เล่นเราก็รู้สึกว่าเด็กออกกำลังกายมันดีนะมันทำให้เรามีชีวิตชีวาสดชื่น
สนุกได้เจอเพื่อน สนุกมากเลยได้เล่นกับเพื่อนด้วย อยากเล่นสเก็ตทุกวันเลยครับ
ณตอนนี้เด็กพื้นที่นอกเขาจะเข้ามาเล่นเขาจะได้มีเพื่อนๆมาและทีนี้เด็กอ่ะเขาจะไปพูดปากต่อปากว่าในชุมชนกำปงกูเขาทำลานสเก็ตให้เล่นฟรีมาเล่นได้เลย
เราจะให้ทุกคนเข้ามาเล่นได้ฟรี เราตัดสินใจว่ามันจะสาธารณะมันเป็น keyword สาธารณะ เราคิดว่าเราอยากจะนำเสนอแนวคิดแบบเนี้ยชุมชน คนปัตตานี คนที่มา interact เนี่ยมาฝึกกันไหมว่าคำว่าสาธารณะเนี่ยเราควรจะมีพฤติกรรมอย่างไรเราควรจะทำอย่างไร
เรามานิยามคำว่าสาธารณะร่วมกันก่อน
ใช
ว่าเราจะจัดการกับพื้นที่นี้ที่เรียกว่าสาธารณะกันยังไง
่ ใช่
และชายผู้อยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้ก็คือดรณัฐพงษ์นิธิอุทัยหรือพี่อาร์มที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันในนามนักกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมเจ้าของแบรนด์รองเท้าทะเลจรผู้ทำให้พื้นที่นี้กลับมาคึกคักอีกครั้งผ่านกีฬายอดนิยมอย่างเซิร์ฟสเก็ต
เราต้องการที่จะฉายแสงเข้ากับพื้นที่ เราต้องการให้เกิด
ฮะ
interaction ระหว่างคนหลากหลายที่มามาเจอกัน
ฮะ
เราแค่สร้างบรรยากาศว่าโอเค ถ้าคุณไม่ต้องแข่งแย่งชิงดีแบ่งปันการ aggressive aggression ด้วยภาษาเนี่ยมันไม่จำเป็น พอมันไม่ต้องใช้ความหยาบคายก็หายไป สิ่งพวกนี้เขาซึมซับไปเรื่อยๆ